สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นปถมศึกษาปีที่6ที่น่ารักทุกๆกคนนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษาเราจะมาเรียนเรื่องหลักธรรมของพระพุทธศาสนาว่ามีหลักธรรมอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะวินเนอร์สตั้สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาพบกับวินเนอร์ช็อตโน้ตอีกครั้ง ครั้งนี้มาในวิชาสังคมศึกษาหมวดความรู้เรื่องศาสนานะครับสำหรับศาสนาหลักใหญ่ๆจะมีด้วยกัน4ศาสนาประกอบด้วยศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่5อย่างคือ 1. ศาสดาหรือผู้ก่อตั้งศาสนา 2. คำภีร์หรือหลักคำสอนที่เกี่ยวกับศีลธรรมและแนวทางในการปฏิบัติต่างๆของแต่ละศาสนา 3. ผู้สืบทอดศาสนา 4. พิธีกรรมคือการปฏิบัติในการทำพิธีทางศาสนาและ 5. ศา,าสนาสถานคือสถานที่ควรเคารพบ,บูชาและใช้ประกอบวิธีการทางศาสนาครับศาสนาถือเป็นพื้นฐานของกฎศิลธรรมต่างๆของสังคมเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดศิลธรรมและประเพณีรวมทั้งยังเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความสงบสุขของมนุษย์ครับ แต่ละศาสนาก็มีที่มาที่ไปและจุดกำเนิดที่น่าสนใจอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยครับเริ่มจากศาสนาพุทธที่ถือว่าเป็นศาสนาที่สำคัญอีกศาสนาหนึ่งของโลกพุทธประวัติหรือประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธคือการมีศาสดาคือพระพุทธเจ้าเดิมพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเจ้าชายสิทธ,ธัตถะเป็นพระราชะโอรสของพระเจ้าสุดโททนะและพระนางสิริมหามายา ประสูติในช่วงก่อนปีพุทธศักราช80ระหว่างที่พระนางสิริมหามายาเสด็จกลับบ้านเมืองของตนเองณสวนลุมพินีใต้ต้นสาละตรงกับวันขึ้น15าค่ำเดือน6ขณะเจ้าชายสิทธัตถะประสูติออกมาจากท้องพระมารดาพระองค์ทรงสามารถย่างพระบาทหรือเดินได้ถึง7จก้ามีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาทเมื่อพระองค์ประสูติได้เพียง7วันพระนางสิริมหามายาพระมารดา ก็สิ้นพระชนครับพรามแปดรูปทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้มีบุญบรารมีมาเกิดถ้าเจ้าชายครองราชก็จะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่หากออกบวชก็จะได้เป็นาศาสดาเอกของโลกเมื่อพระเจ้าสุทโทธนะได้ฟังดังนั้นก็ไม่ประสงค์ที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชจึงทําให้เจ้าชายสุขสบายตั้งแต่เยาว์วัยมีการสร้างปราสาทสามฤดูที่มีทหารขราชบริพารน,นางสนมหวังให้วันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะ เลือกที่จะครองราชแทนการออกบวชครับเมื่อมีพระชนมายุครบ16พรรษาได้อภิเศกสมรสกับพระนางพิมพาและมีพระโอรสร่วมกันหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุลที่แปลว่าบ่วงจนมาวันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธ,ธัตถะรู้สึกเบื่อความสุขสบายจึงชวนสารถีให้พาออกไปเที่ยวนอกวงังแต่แล้วความเบื่อกลับกลายเป็นความรู้สึกไม่สบายใจและทุกข์ใจมากขึ้น เมื่อพระองค์เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนอกวงังที่มีทั้งคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นสิ่งนี้เรียกว่าเทวทูตหรือทูตสวรรค์ทำให้พระองค์คิดหาหนทางหลุดพ้นจากวัฏสงสารมีทางเดียวคือจะต้องออกบวชเป็นพระนั่นเองครับพระองค์ตัดสินใจออกบวชหลังจากที่พระราหุลประสูติได้เพียงไม่กี่วันด้วยการลักลอบออกจากวางัง พระองค์ทรงมา้าการทกะโดยมีนายฉชน,นะเสด็จตามไปด้วยมุ่งตรงไปที่แม่น้ำอนุมานาทีทรงตัดพระเกศาด้วยพระองค์เองและเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้ากาสาวพักหรือผ้าย้อมด้วยรถฝาดแห่งต้นไม้และวส่งมอบให้นายฉันนะนำกลับพระนคร ซึ่งการออกบวชครั้งนี้จึงเรียกว่าการเสด็จออกมหาพิเนสกรมหรือการเสด็จออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ครับในระหว่างการบวชพระองค์ได้ค้นหาหนทางพ้นทุกข์มากมายไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญทุกขก,กิริยาหรือการอดอาหารการขบฟันการกลั้นลมหายใจแต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้จนพระองค์ได้ยินเสียงการดีดพินสามสายของพระอินทคือพินสายที่1เสียงที่หย่อนเกินไป พินสายที่สองเสียงที่ตึงจนขาดเสียหายและสายพินที่3ม,มีเสียงที่ไพเราะพอดีไม่ตึงหรือไม่หย่อนจนเกินไปทําให้พระองค์กลับมาคิดว่าถ้าหากทําต่อไปก็ไม่ต่างจากพินสายที่สองตึงเกินไปสักวันมันต้องขาดไม่สามารถพ้นทุกข์ได้จนในที่สุดพระองค์ก็ตัดสรู้ค้นพบอริยสัจส,สี่หรือความจริงอันประเสริฐความจริงของพระอริยะความจริงที่ทําให้ผู้เข้าถึง กลายเป็นอริยะประกอบด้วยองค์ธรรมสี่ประการคือทุกข์สมุทยัยนิโรธและมรรคพระพุทธเจ้าดับขันทปรินิพานในพระชนมายุ80พรรษาในวันขึ้น15ค่ําค่ำเดือน6ซึ่งตรงกับวันประสูติและวันตรัสรู้จึงเรียกวันนี้ว่าวันวิสาขบูชาครับและนับวันนี้เป็นวันเริ่มปีพุทธศักราชหรือพุทธศักราชที่1ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถ้าเราอยากหลุดพ้นจากความไม่สบายใจหรือความทุกข์ใจ หลักปฏิบัติง่ายๆก็คือการบริหารจิตและการเจริญปัญญาด้วยการนั่งสมาธิครับการบริหารจิตคือการทำให้จิตมีความสงบฝึกให้ตนเองมีสมาธิซึ่งจิตที่มีสมาธิจะมีความแข็งแรงมีพลังทำให้เราคิดดีทำดีอยู่เสมอส่วนการเจริญปัญญาคือการฝึกให้รู้แจ้งเห็นจริงทั้งสองอย่างควรทำคู่กันเพราะจิตที่มีสมาธิเป็นจิตที่บริสุทธิ ควรแก่การเจริญปัญญานั่นเองครับสำคัญตรงนี้เน้นให้น้องๆได้จำกันเลยนะครับว่า,าศาสดาของพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้ามีคำพีคือพระไตรปิฎกประกอบด้วยสองนิกายคือนิกายเถรวาดหรือนิกายหินยานเป็นนิกายที่เน้นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดประเทศที่นับถือนิกายนี้คือไทยพมา่าและศรีลังกาครับและนิกายอาจาริยวาทหรือนิกายมหายาน เป็นนิกายที่ดัดแปลงพระธรรมวินัยบางส่วนประเทศที่นับถือมากที่สุดคือประเทศจีนทิเบตญี่ปุ่นและเกาหลีครับส่วนวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาประกอบด้วยวันมาคาบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติมโมก3สาประการแก่เหล่าพระอรหันต์ที่มาชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมายจำนวน1,250รูปพระสงฆ์ทุกรูปได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาตรงกับวันขึ้น15ค่ําเดือน3ซึ่งมีใจความสำคัญ3ประการคือทำดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใส ในวันนี้ชาวพุทธทั้งหลายจะได้มีการปฏิบัติธรรมรักษาศีลละเว้นอบายามุขบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สวดมนต์ไหว้พระและเวียนเทียนซึ่งวันมาคบูชานี้สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าวันจาตุรงคสันิบาตก็ได้ครับวันวิสาขาบูชาเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันเดียวกันนั่นก็คือเป็นวันที่ตรงกับวันประสูตรตรัสรู้และปรินิพานของพระพุทธเจ้าครับคือวันเพ็ญเดือน6หรือขึ้น15บห้าค่ำเดือนห หลักธรรมสำคัญก็คืออริยสัจส,สี่ได้แก่ทุกคือความทุกข์สมุท,ทยัยคือเหตุที่เกิดจากความทุกข์นิโรดคือความดับทุกข์และมรคคือข้อปฏิบัติให้บรรลุถึงความทุกข์เมื่อถึงวันวิสาขาบูชาชาวพุทธมักจะมีการทำบุญตักบาตรวจวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วมีการเวียนเทียนรอบอุโบสถปล่อยนกปล่อยปลาและละเว้นอบายามุขเป็นต้นครับ ต่อมาคือวันอาสารหาบูชาตรงกับวันขึ้น15บ้าำเดือน8ของทุกปีวันอาสารหาบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศาศาสนาเป็นครั้งแรกครับโดยพระพุทธเจ้าได้แสดงปฐม,มเทศนาธรรมาจากกับปวัตนสูตรให้แก่ปัญจวคียังั้5ที่ป่าอิสิปตนะมฤกทายวันเน้นการใช้ชีวิตด้วยทางสายกลางตามมรคแหรือมรคมีองค์8ครับ พระัญญาโกณทัญญะได้บรรลุธรรมและขอออกบวชถือเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาและเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบทั้ง3าประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครับวันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดตลอดเวลา3เดือนในช่วงฤดูฝนตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือน8เมื่อเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษาจะมีพิธีสำคัญคือการหล่อเทียนพรรษาหรือถวายเทียนพรรษา เนื่องจากพระสงฆ์ต้องใช้ทุบเทียนในการจุดทำวัดเช้าเย็นหลังจาก3เดือนผ่านไปก็มาถึงช่วงวันออกพรรษาครับตรงกับวันขึ้น15บห้าค่ำเดือน11ของทุกปีถือว่าเป็นวันแห่งการสิ้นสุดระยะเวลาในการจำพรรษาของพระสงฆ์ในวันออกพรรษานี้จะมีพิธีประวารณาหรือพิธีการกล่าวตักเตือนชี้แนะข้อบกพร่องในวันออกพรรษาชาวพุทธจะทำพิธีตัดบารเทโว ซึ่งจะจัดขึ้นหลังจากวันออกพรรษาเพียงหนึ่งวันตามความเชื่อที่ว่าวันออกพรรษาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระมารดาที่อยู่น,นสวรรค์ชั้นดาวดึงรวมทั้งยังมีประเพณีฟังเทศฟังธรรมและงดอบายามุขด้วยดังนั้นจะเห็นได้ว่าหลักสำคัญในคำสอนของพระพุทธศาสนาประกอบด้วย 1. อริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกสมุท,ทยัยนิโรธมัดสไตรลักษณ์ประกอบด้วย อนิจจตาคือความไม่เที่ยงทุกขตาคือความเป็นทุกข์และอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน3ไตรสิกขาประกอบด้วยอาธิสินสิกขาคือการปฏิบัติตนให้อยู่ในวินยัยอาธิจิตตะสิกขาคือการควบคุมจิตใจให้ตั้งมั่นและอาธิปัญญาสิกขาคือรู้แจ้งจริงตามหลักเหตุและผล4 กุศล,ลกรรมบทสิคือทางแห่งการทำความดีได้แก่กายกรรมวจีกรรมและมะโนกรรม 5. เบญจศีล5ประกอบด้วยเมตตาการุณาคือความหวังดีและอยากช่วยเหลือสัมมาอาชีวะคือการประกอบอาชีพที่สุจริตการมสังวรคือยับยั้งในการอารมณ์สัจจะคือความซื่อสัตย์และสติสัมปชัญญะคือระลึกรู้ตัวเสมอ 6. อิทธิบาท4ี่ คือทำในการครองงานประกอบด้วยฉันทะคือความพอใจวิริยะคือความภาคเพียรจิตตะคือความตั้งใจทำสิ่งนั้นและวิมังสาคือการไตรตรองครับ 7. สังคหาวัตถุสีคือหลักธรรมการครองใจประกอบด้วยทานคือการแบ่งปันปิยวาจาคือการพูดอย่างจริงใจอัตจริยาคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และสมานตาคือการประพฤติตัวเสมอต้นเสมอปลาย 8. ปพรหมวิหาร4หรือหลักธรรมของผู้เป็นใหญ่ประกอบด้วยเมตตาคือความปรารถนาดีกรุณาคือความสงสารมุทิตาคือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขและอุเบกขาคือการวางใจให้เป็นกลางเป็นยังไงบ้างครับน้องๆจำง่ายๆเองใช่ไหมล่ะครับ เชื่อว่าถ้าเราได้รับการฝึกฝนเป็นประจำเราก็สามารถปฏิบัติได้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแน่นอนครับและในคลิปต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับาศาสนาหลักอื่นๆน,นอกจากาศาสนาพุทธกันนะครับโปรดติดตามกันด้วยนะ